ครับ
ကဲဒါကတော့
ครับคณะกรรมการทุกท่านโดยเฉพาะคุณธนโชคไกรวุฒิเศษ
ပထုံ ဌာနီ အပိုင်ထဲမှာ ဒီ နေရာကတော့
ประธานชุมชน
သူတို့ထိုင်းနေ ရာ
ก็ต้องขอขอบคุณ
စုံက ဖလို့ခေါ်တယ်
ขอขอบใจ
ထိုင်းသင်္ကြန်ထိုင်း သင်္ကြန်
ต่อพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้ความสนใจ แล้วก็สนับสนุน ในการจัดงาน สมโภช ต่อองค์ปู่หวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ นะครับ ประจำซอยของเรานะครับ ก็หนึ่งปีก็มีหนึ่งครั้งนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็มีไหลสงกรานต์ นะครับ ก็มีดนตรีวงใหญ่นะครับ สนุกสนานมีพิธีโฟม อะไรพิธีโฟมด้วยนะครับ ก็มี เรียกไม่ค่อยถูก มารดน้ำแล้วก็มีรดน้ำ จากเทศบาลเมืองคลองหลวง ได้ เป็นกระติกเป็นอะไรได้หมด นะครับ ถ้าเป็นขวดนี่ไม่ห้ามเข้าในงานนะครับ ท่านผู้กำกับกำชับเลย
အာ ထိုင်းသင်္ကြန်ထိုင်း သင်္ကြန်
แน่นหนา
ထိုင်း သင်္ကြန်
ตามร้านค้าต่างๆก็ต้อง
ဒါပွဲတော်ပွဲတော်
ปฏิบัติตามนะครับ มิฉะนั้นก็จะผิดพรบ นะครับกรมสรรพสามิต ว่าจำหน่าย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผิดเวลานี่ก็โดน ไม่มีใบอนุญาตก็โดน นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ครับสำหรับรถยนต์นะครับที่มาจอดใน สายเมนซอยคุณพระนะครับ ห้ามนะครับห้ามจอดนะครับ แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ก็ขอให้ท่านนำรถออกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาขึ้นไปนะครับ แปดนาฬิกาขึ้นไปก็ขอให้ท่านนำรถออก
ဒါမဲ မဲ မဲမဲနှိုက် ကြတာအပျော်အပျော်
ถ้ามีเวลาก็ออกได้เลย
သူကပစ္စည်းတွေ ဒါအမဲထဲမှာပေါက်ရင်ရမယ် ပစ္စည်းတွေ
นะครับ เพราะว่า
အများကြီးပဲအစုံပဲ
สิบนาฬิกานี้ก็
ရေခဲသေတ္တာတွေလည်းပါ တယ်
จะล็อกล้อแล้วก็เอาขึ้นไปที่
ရေခဲသေတ္တာ ဆမ်ဆောင်း ရေခဲ သေတ္တာကလေးအရုပ်ကလေး တွေအများကြီးပဲ ခေါင်းအုံး
ส ภ.เมืองคลองหลวงแล้วนะครับ
တွေ ဒီမှာအရုပ်ကလေးတွေ
ถ้าใครจอดทิ้งไว้โดนแน่นะครับอย่างนี้
အစုံပဲ
ปรับห้าร้อยบาท แล้วก็ค่ารถด้วยนะครับ ค่ารถขนด้วยนะครับ ทำด้วยสองทางเลย ก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบ การจอดรถไว้
သူတို့က သင်္ကြန်ကနှစ်တိုင်းဒီ လေး လပိုင်း ကုန်ငါး လ ပိုင်းဆိုရင်သူကသင်္ကြန်ရှိတယ်သူထိုင်းမှာဒီနေရာမှာဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ရပ်ကွက်မှာနေ တဲ
นะครับ ที่ผู้ใดทำได้ก็ต้องโดนปรับ บางท่านก็ที่อยู่ไกลนะครับที่ไหน
့ ဒီပိုက်ဆံရှိတဲ့လူ တွေရောမ ရှိတဲ့လူတွေ ရောအကုန်လုံး စုပေါင်းပြီးတော့အဲ့လိုအလှူခံပြီးတော့
จาก ที่ ลานจอดรถ ก็ได้ ลานจอดรถ
အလှူခံပြီးတော့ရတဲ့ပိုက်ဆံနဲ့ သူတို့က ဒီ သင်္ကြန်ပွဲကိုလုပ်တာ
ไฟเล็กก็ได้ ลานจ
အဲသင်္ကြန်ကျ လို့ရှိ ရင်ကျွန်တော်ထပ်ပြီး တော့ ဗီဒီယိုရိုက်ပြီး တင်ပေးမယ်သူတို့ထိုင်းသင်္ကြန် ပျော် စရာကြီး
ทีวีก็ได้ จ่ายให้ทางที่ ไปจอดได้เลยนะครับ
ဒါမဲ့ပျော်စရာကြီးဆိုတာဟိုဟိုကျွန်တော် တို့မြန်မာ သင်္ကြန်မှာဖြစ်ခဲ့သလိုမျိုးတော့အဲ့လို တော့မ ဖြစ်ဘူး ဒီမှာ
อ่า ก็ เขามีรายวันรายเดือนอยู่แล้วนะ อ่า
သူတို့ထိုင်းနေအဲ့တခု တော့ကောင်း တယ်ပြော ရမှာသူတို့ တွေ
ก็ขอให้ท่านเตรียมไว้นะครับ อ่าท่านที่มีรถสี่ล้อขึ้นไป อ่าเว้นยกเว้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าใครเบิ้ลก็ไม่ได้อีกนะเบิ้ลเสียงดัง อ่าก็จะเข็นไปเลยนะครับเอาขึ้นรถไปที่สภ.เมืองคลองหลวง